ช่วงเวลาหนึ่งที่นวัตกรรมไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่เราสร้างเท่านั้น แต่กลายเป็นวิถีชีวิตของเราอย่างแท้จริงปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมยานยนต์ แต่คือจุดเปลี่ยนที่อิสรภาพการออกแบบและเทคโนโลยีผสานเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ มอเตอร์โฮมหรูไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะอีกต่อไป แต่คือ ชีวิตที่เคลื่อนไหว คือถ้อยแถลงแห่งความตั้งใจที่บอกว่าการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต ควรถูกโอบล้อมด้วยความหรูหราและปัญญา วันนี้เราจะก้าวเข้าสู่หัวใจขององค์การปฏิวัตินั้น มอเตอร์โฮมหรู Dazen แห่งปี สองพันยี่สิบหก ลองจินตนาการถึงเช้าวันหนึ่งที่คุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับขอบฟ้า แสงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณส่องผ่านกระจกบานใหญ่ และบ้านของคุณ สถานที่พักใจของคุณกำลังเคลื่อนไปพร้อมกับคุณ นี่ไม่ใช่ความฝันแต่มันคือปรัชญาแห่งการออกแบบของมอเตอร์โฮมหรู Dazen สองพันยี่สิบหก เครื่องจักรที่ไม่เพียงพาคุณไปยังที่ต่างๆ แต่เปลี่ยนทุกการเดินทางให้กลายเป็นเรื่องราวที่คู่ควรกับการเล่า ทุกเส้นโค้งทุกเส้นสายทุกกลไกซ่อนเร้นล้วนสะท้อนความจริงเพียงข้อเดียวว่า การเคลื่อนไหวควรสร้างแรงบันดาลใจ ไม่ใช่ข้อจำกัด Dazen ไม่ใช่แค่ยานยนต์แต่คือทัศนคติ ถูกสร้างขึ้นเพื่อผู้ที่ไม่ยอมจำกัดตัวเอง ผู้ที่เชื่อว่าความสบายควรไร้ขอบเขต และการเดินทางควรเต็มไปด้วยความหมาย หัวใจของสิ่งนี้ไม่ได้อยู่ที่เครื่องยนต์ แต่อยู่ที่วิสัยทัศน์มันคือการพบกันของงานฝีมือกับจิตสำนึก วิศวกรรมกับอารมณ์มันคือตัวแทนของจินตนาการมนุษย์ สมดุลระหว่างศิลปะและสติปัญญา ตั้งแต่ภายในที่ปรับเปลี่ยนได้ตามอารมณ์ของคุณ ไปจนถึงเครื่องยนต์ที่เงียบไหลราวกับสายลม Dazen ได้เปลี่ยนความหมายของคำว่า การเดินทางอย่างสง่างาม ไปตลอดกาล ในปี สองพันยี่สิบหก ความหรูหราไม่ได้วัดจากสิ่งที่คุณครอบครองอีกต่อไป แต่จากความลึกของประสบการณ์ชีวิต Dazen เข้าใจในสิ่งนั้นมันมอบอิสรภาพให้คุณไม่ใช่แค่ในการเดินทาง แต่ในการออกแบบชีวิต การเชื่อมต่อ และการแสดงตัวตน มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของจังหวะชีวิต เรื่องราวและตัวตนของคุณ โลกไม่ได้หยุดอยู่กับที่อีกต่อไป แต่เคลื่อนไหวด้วยความหมายมันคือการสร้างโลกส่วนตัวที่เคลื่อนไปพร้อมกับความฝันของคุณ ก้าวของคุณและเป้าหมายของคุณและในวิสัยทัศน์นั้น Dazen คือสัญลักษณ์ของวิวัฒนาการ ถูกสร้างขึ้นเพื่อคนไม่กี่คนที่กล้าจะมอง ถนน ไม่ใช่แค่เส้นทางระหว่างจุดหมาย แต่เป็นผืนผ้าใบแห่งชีวิต ที่รอให้คุณวาดอิสรภาพในอดีตอาจหมายถึงเพียงการเดินทางได้อย่างไม่จำกัด การมีถนนโล่งและท้องฟ้าเปิดกว้างแต่ในยุคของ Luxury Motorhome Dazen สองพันยี่สิบหก อิสรภาพไม่ได้เป็นเพียงการเคลื่อนไหว อีกต่อไปแต่มันกลายเป็น การมีชีวิตในแบบที่คุณเลือก ทุกไมล์ที่ผ่านพ้นไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนสถานที่ แต่คือการเปลี่ยนมุมมองของชีวิต อิสรภาพไม่ใช่แค่การหนีออกจากขอบเขตเดิม แต่คือการสร้างขอบเขตใหม่ที่คุณกำหนดด้วยตนเอง เมื่อเทคโนโลยีได้พัฒนาอย่างไร้ขีดจำกัด Dazen ได้นำแนวคิดนี้มาสู่ชีวิตประจำวันของคุณ มันไม่ได้ให้คุณเพียงทางไปแต่ให้คุณมี วิถี ในการเดินทางอิสรภาพในยุคใหม่นี้ถูกถักทอด้วยความสงบ ความสะดวกและความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับเทคโนโลยี มันคือการเดินทางที่ไร้เสียงรบกวน ไม่มีสิ่งใดขัดจังหวะไม่มีข้อจำกัดระหว่างโลกภายนอกกับหัวใจของคุณ ทุกครั้งที่คุณขับ Dazen คุณจะรู้สึกถึง ความนิ่ง ท่ามกลางความเคลื่อนไหวความสมดุลระหว่างความเร็วกับความสงบที่แทบไม่มีสิ่งใดเทียบได้ อิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในระยะทาง แต่มันอยู่ใน ความรู้สึกกขององค์การควบคุมชีวิต Dazen ให้คุณมีพลังในการตัดสินใจว่าจะอยู่ที่ไหน จะไปเมื่อไหร่ และจะใช้เวลายังไงไม่มีแผนที่ไม่มีเส้นทางตายตัวมีเพียงถนนที่คุณสร้างขึ้นด้วยตัวเอง อิสรภาพจึงไม่ใช่คำพูดที่ลอยอยู่บนอากาศ แต่เป็นประสบการณ์ที่จับต้องได้ในทุกการเคลื่อนไหว การออกแบบของ Dazen จึงไม่ได้มุ่งเน้นแค่ความหรูหรา แต่คือการออกแบบอิสรภาพ ทุกองค์ประกอบภายใน จากวัสดุที่นุ่มนวลไปจนถึงระบบอัจฉริยะที่ตอบสนองตามอารมณ์ ล้วนถูกสร้างขึ้นเพื่อให้คุณรู้สึกว่าโลกทั้งใบหมุนไปตามจังหวะของคุณเอง มันคือสถาปัตยกรรมของชีวิตที่เคลื่อนไหว การใช้ชีวิตแบบไม่มีเส้นแบ่งระหว่างบ้าน ถนนและอิสรภาพ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ Dazen สอนให้เรารู้ว่าการเคลื่อนไหวไม่จำเป็นต้องหมายถึงการหนี แต่สามารถหมายถึง การกลับมาหาตัวเอง มันคือการสร้างพื้นที่ส่วนตัวที่เคลื่อนไหวได้ พื้นที่ที่คุณสามารถหายใจรับแรงบันดาลใจและมองเห็นความหมายใหม่ของคำว่า อยู่ อิสรภาพในมอเตอร์โฮมหรูคันนี้จึงไม่ใช่สิ่งที่คุณแสวงหา แต่มันคือสิ่งที่คุณได้ใช้ชีวิตอยู่กับมันในทุกวินาที Dazen สองพันยี่สิบหก จึงไม่เพียงนำคุณไปยังปลายทางแต่นำคุณกลับมาสู่หัวใจของคำว่า อิสรภาพ อย่างแท้จริง อิสรภาพที่นิยามโดยคุณ และขับเคลื่อนด้วยจิตวิญญาณขององค์การเป็นตัวเองในทุกเส้นทางของชีวิต ในโลกที่เต็มไปด้วยการสร้างสรรค์อย่างไม่สิ้นสุด การออกแบบมักถูกมองว่าเป็นเรื่องของความงามภายนอก แต่สำหรับ Luxury Motorhome Dazen สองพันยี่สิบหก การออกแบบไม่ใช่เพียงศิลปะเพื่อดึงดูดสายตา หากแต่คือ ภาษาของจุดหมาย ที่ถ่ายทอดแนวคิดของชีวิตในทุกเส้นโค้งและทุกรายละเอียด มันคือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความสบาย และการตระหนักรู้ถึงคุณค่าขององค์การเคลื่อนไหวที่มีความหมาย ทุกมิติของ Dazen ถูกสร้างขึ้นไม่เพียงเพื่อให้คุณขับขี่ได้อย่างราบรื่น แต่เพื่อให้คุณรู้สึกถึง จุดมุ่งหมาย ในทุกการเดินทาง หัวใจขององค์การออกแบบที่มีจุดหมายอยู่ที่ ความเข้าใจในมนุษย์ Dazen ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากเครื่องจักรเพียงอย่างเดียว แต่จากการเข้าใจว่าผู้คนต้องการอะไรในการเดินทาง พวกเขาต้องการพื้นที่ที่ให้ความรู้สึกเหมือนบ้าน ต้องการแสงที่อ่อนโยนในยามค่ำและต้องการเทคโนโลยีที่ไม่รบกวนแต่คอยช่วยเหลืออย่างชาญฉลาด ทุกองค์ประกอบจึงถูกออกแบบให้ตอบรับต่ออารมณ์ของผู้ใช้ เพื่อให้ทุกวินาทีบนท้องถนนเป็นการใช้ชีวิตอย่างสมดุลระหว่างจิตใจและสิ่งแวดล้อม วัสดุที่เลือกใช้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความหรูหรา แต่เป็นการสะท้อนจิตวิญญาณของความยั่งยืน ไม้จริงที่มาจากแหล่งผลิตที่ปลูกทดแทนได้ หนังที่ผ่านกระบวนการผลิตแบบไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และพลังงานที่มาจากระบบไฮบริดอัจฉริยะ ทุกอย่างใน Dazen มีเหตุผลของมันทุกเส้นสายบนตัวถังทุกปุ่มบนแผงควบคุมล้วนพูดภาษาของ ความตั้งใจ ทั้งสิ้น การออกแบบของ Dazen ยังมุ่งเน้นไปที่ ความเงียบงามขององค์การเคลื่อนไหว ทุกอย่างต้องกลมกลืนจนคุณแทบไม่รู้สึกถึงขอบเขตระหว่างภายนอกและภายใน มันคือการเดินทางที่ราบรื่นทั้งทางกายและใจ เหมือนเสียงของลมที่ลอดผ่านความสงบในจิตใจของผู้ขับขี่ ไม่มีสิ่งใดรบกวนไม่มีสิ่งใดฟุ่มเฟือยทุกสิ่งล้วนอยู่ในที่ที่ควรอยู่ เหมือนการออกแบบชีวิตที่ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าความพอดี Dazen จึงไม่ใช่เพียงยานยนต์แต่มันคือ แนวคิดของชีวิตที่ออกแบบได้ การออกแบบที่มีจุดหมายไม่ได้หยุดอยู่ที่รูปลักษณ์ แต่มันเริ่มจากเจตนา เจตนาที่จะมอบประสบการณ์ที่เติมเต็มความรู้สึกและสร้างแรงบันดาลใจในทุกเส้นทาง มันคือการพิสูจน์ว่าความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ตาเห็น แต่อยู่ในสิ่งที่หัวใจรู้สึกได้เมื่ออยู่ท่ามกลางมัน ในทุกการเคลื่อนไหวของ Dazen คุณจะสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณของการออกแบบที่เข้าใจชีวิต ไม่ใช่เพียงเพื่อให้คุณไปถึงจุดหมาย แต่เพื่อให้ทุกการเดินทาง มีจุดหมาย ในตัวมันเองเพราะสุดท้ายแล้วการออกแบบที่แท้จริงไม่ใช่เพียงสิ่งที่คุณมองเห็น แต่มันคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีชีวิตอยู่ในโลกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ และทุกเส้นทางคือการสานต่อความหมายขององค์การดำรงอยู่ในแบบที่งดงามที่สุด